ครับสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับโยผมช่อง Mix Survey นะครับสำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท Gas Top Up อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุยครับสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนนะครับเดี๋ยวผม Mix Survey อีกแล้วนะครับทุกคนแต่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยก็ตอนนี้ Gas Top Up เนี่ยก็ได้มี flash sale นะครับไม่ว่าจะเติมเซฟสี่ช่องหกช่องเนี่ยก็ Gas Top Up นะครับทุกคนตามนี้เลยนะจ๊ะโอเคครับทุกคนเราเข้าเรื่องกันเลยนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในเซิร์ฟ test beta ซีซั่นสิบนั่นเองนะทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยซีซั่นเก้าเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยก็จะซีซั่นสิบแล้วนะครับประมาณตุลานะครับทุกคนซีซั่นสิบก็จะเข้ามานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันในอีเวนต์ Airdrop สมบัติทองทุกคนปกติเนี่ยเราจะมีแบบโซโล่แล้วก็ดูโอใช่ไหมครับแต่ซีซั่นสิบเนี่ยเป็นทีมเลยนะทุกคนนะเออทีมสี่เลยนะครับแต่ว่าที่มันสุดพิเศษก็คือได้ข่าวว่าเขาบอกว่า Airdrop เนี่ยมีของแดงสี่ชิ้นนะครับทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปให้ดูกันนะครับว่ามันสี่ชิ้นจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาโกหกไหมวะทุกคนคิดแบบนี้ไหม <laughs> แต่ว่าตามอีเวนต์ก็บอกนะทุกคนว่าของแดงสี่ชิ้นจริงๆนะครับแต่ว่าผมก็จะพาทุกคนไปดูแต่ตอนนี้เนี่ย beta เนี่ยแม่งโปรโคตรเยอะครับทุกคนโปรเยอะมากแต่ผมเนี่ยจะพยายามไปให้ถึงละกันนะผมก็ไปกับน้องแน็กผมนั่นเองนะทุกคนนะโอเคไม่พูดเยอะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปเลย let's go มาครับทุกคนเปิดหัวเกมแรกมานะครับก็เกิดตรงจุดนี้นอตติกเนี่ยผมไม่ก็รู้นะครับว่าจุดเกิดเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะทุกคนนะ
อย่า อย่า จังหวะนี้เกิดมาไม่ค่อยได้สองจิก
อีกอย่างหนึ่งครับทุกคนซีซั่นสิบเนี่ยมียาวิ่งตลอด
ผมไม่รู้ขึ้นโขบอะไรเลย
ชีวิตตลอดชีพนะทุกคนเออเออยาวิ่งตลอดชีพซึ่งมันอยู่ในตัวสายข่าวใหม่นะทุกคนนะ
ทำจริงทำ ใส่ไนท์ก่อนมันงั้นมองไม่เห็นแน่
ทำไรน้องอ๋อน้องแน็กจะใส่ในนะทุกคนนะโอเคฉีดยาเขียวเลยทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่ายาวิ่งตลอดชีพเนี่ยเราต้องอ่าทำ quest นะทุกคนนะเพื่อสร้างความไว้ใจที่เหมือน
นี่ปะ วายไปทางไหนวะ
quest สายข่าวทุกครั้งที่เราทำนะทุกคนโอเคเราใส่ในกันเลยทุกคนเดี๋ยวเราวิ่งหาคนก่อนละกัน ไม่รู้ว่า airdrop จะตกตอนไหนนะเหลืออีกสองนาทียี่สิบทุกคน ไปเผื่อเราเจอคนแล้วเราได้ยิงคนกันก่อนไม่กลัวอะไรทุกคนกลัว pro player อย่างเดียวนะครับตอนนี้ผมเสียวมากๆเลยแต่ไม่เจอคนเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหกูตายเลยนักพี่ตายแล้วน้อง กูว่าโปรอีกแน่เลยเชี่ยเอ้ยคนดูอ่าเรียบร้อยชัวร์
เอื้อ
ชัวร์ชัวร์เลยถ้าน้องกูเรื่องเอื้อแบบนี้
เดี๋ยวขอดู replay ก่อนพี่
เออแม่งอะไรวะเนี่ยโอ้โหคนดู
แม่งย่ำใส่
เดี๋ยวดู replay เดี๋ยวดู replay เฮ้ยเกินไปว่า
เขาใส่ไหนวะ replay การสร้าง
อืม ดูดิ
อย่าบอกนะ
ว่าใช่ใช่แน่น้องเอ้ยแน็ก ที่บอกเลยว่าชัวร์น้องชัวร์แน่นอนครับทรงนี้ โป
เกมเขาปล่อยมาให้มันมันมาได้ไงพี่ไม่เข้าใจนะ
โป เออเออไม่เข้าใจเหมือนกันว่าน้องเอ้ยพี่เลยอย่างเซ็งเลยอะเจอแต่โป
เออไม่เคยโดนเลยพี่ รายงานไม่ได้เราไปคราวนั้นก็เจอ
ไม่มันไม่โดนรายงานไปเท่านั้นอ่ะ โหดูดิคนดู
ต้องวิ่งมาเลยนะ
มันล็อกไว้เลยอ่ะดูดิคนดูเห็นปะ ดูดิมันวิ่งตรงมาเลยอ่ะ
รู้หมดรู้หมด
โอ
โอ้โหชัดเจนนะเนี่ยยิงพี่ไม่ขึ้นตะขบเองพี่
้ เออ อ่าฮ่าอ่าฮ่าจัดครับทุกคนชัวร์ๆเลย
เออนั่นก็ได้เหมือนกัน
โอ้ตายละไอ้เหี้ยเอ้ยได้คอนเทนต์โปรแล้วทีนี้กู โอ้ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปไม่รู้จะเจออีกหรือเปล่าคนดูมาแน็กน้องรอบนี้พี่เอา เอ เอ็กซ์ มาแล้วน้อง
โอ้ยไม่มีหิมะ
เกิดไหนวะเนี่ยโอ้ยเกิดใกล้นี่เลยวะเข้าไฮเลยก็ได้นะเนี่ย
โอ้
เราไปในไฮเลยดีกว่าปะ
เล่นเล็งยากกว่าพี่ปืนนี่งานเข้าแล้ว
อะไรวะปืนอะไรวะ อ๋อปืนร้อยนัดเหรอ
มีสูตรเล็งนี่หว่า
เอาร้อยนัดมาเลยน้องนี่พี่เอาปืนพกมานี่นี่ปืนพกใหม่นะทุกคนนะอันนี้ปืนน่าจะปืนสายขาวนะครับ
ใช่ ดักคนไง
ใช้กระสุน พีเก้าศูนย์ทุกคน
คนข้างหลัง
รอบนี้ผมเอา เอ เอ็กซ์ มาเลยบอกเลยว่าตีไหนตัวไหนเนี่ยผมจะซัด
จะโปรดปะเนี่ย
ให้ตายเออนั่นแหละพี่เอากลัวเหมือนกันกลัวทุกคนผมกลัวมากเลยโปรเออถุยโปร
โปรดับเป็นโปร โปรตี
pro player
งานเข้า
โปรทั้งตี้ก็เรียบร้อยดีน้อง คือน่ากลัวทุกคนเดินเดินแม่งวูบได้นะทุกคนแบบเนี้ย โปรเยอะมากช่วงเนี้ยผมบอกเลยว่าขัดใจจริงๆเดี๋ยวใต้คลิปเนี่ยใต้คลิปมีไฮไลท์ให้ดูทุกคนผมบอกเลยว่า
เอ้ยเหรอ เสียงลั่นทุ่งเลยวะ
โคตรเด็ด มีแต่ช็อตเด็ดๆทั้งนั้นอะใต้คลิปอะ เดี๋ยวเราไปในไฮก่อนละกันทุกคนไปได้ยินเสียงปืนข้างนอกมันก็เรียกร้องความสนใจพวกผมไหมทุกคนเราเอาซันไนมา
อืม ปืนมาทิ้งเลย
ไหนส่องดูดิฝั่งนี้มีเสียงปืนครับทุกคนเมื่อกี้เนี่ยอยู่ไหนจ๊ะ
ไหนวะ เอาอวกาศเหรอตาย
เฮ้ย อ๋อเรียบร้อย
เห็นอวกาศแล้ว
เรียบร้อยไหนวะเฮ้ยยังมีอีกมีข้างล่าง
Enemy here.
เฮ้ยเนี่ยมีศพคนตายเนาะ นี่นี่มันนอนอยู่เลยเนี่ยไหนวะ อ๋อตรงนั้นแน็กยิงอ๋อตรงนั้นเหรอ โอเคอันแถวนั้นมีอีกมีอีกแน่นอน มีอีกแน่นอนเดี๋ยวมันเจอเดี๋ยวมันเจอ เจอมือ sniper หน่อยโอ้ยฝั่งนู้นก็ยิงกระหน่ำเลยว่ะคนดูเฮ้ย
มันยิงกันข้างล่าง
เฮ้ย เรียบร้อยตายหนึ่ง
อืม
เรียบร้อย
ไว้
นอนโค้งโค้งไปเลย ตายหนึ่งแล้วทุกคนตอน นี้
Watch this location.
มันต้องมีอีกครับคนดูเขามาสี่แน่นอนไม่มีมาหนึ่งมาสองยกเว้นแค่ว่าจะปิดห้องเท่านั้นแหละส่วนมากก็จะสุ่มตี้มา
ได้เปรียบจัดอะตรงเนี้ย
เออกลัวโปเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแน็กไหนไหนอุ้ยโดนขาว่ะ
กระสุนเขียวมา เอาดิมึง
โดนขา เอ้ยโอ้ไม่โดนไอ้เหี้ย
เอาดิ
โอ้ยเอ้ยพ้นแล้วน้องไปแล้วมันจะเข้าไฮฝั่งนู้น เดี๋ยวรีโลกก่อนละกันครับคุณดูนี่เดี๋ยวพี่ mark ให้เนี่ยมันอ๋อไหนวะเออเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
มันก็วิ่งมันก็ขึ้นมาหาเราดีงั้น
ตรงนั้นเลย เออน่าจะมาหาเราแน่นอนอะแต่ระวังเฮ้ย smoke แล้ววะแน็ก มันบวกกันหรือเปล่าวะน้อง เฮ้ย
อ๋อตายพี่
อ๋อสวยสวยสวยเลยอุ้ยอุ้ย
ตายตายตาย
มันบวกกันมันบวกกัน
Enemy here.
มีอีกแน่นอนมีอีกแน่นอนระวังระวังเรา
ให้เป็นนายหมวกสี่
โอเคในหมวกสี่
บอกกัน
ระวังหัวหลุดเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนำไปดังข้างนำไปดังข้างนำไปดังข้างเหี้ยมันยิงมาจากซ้าย
หลังหลังมาหลังมา
เออ เหี้ยเอ้ย ทีนี้แหละคนดูมาทุกที่ทุกทางครับแย่แล้ว อะไรเดี๋ยวรีตัวก่อนครับรีตัวก่อน
พี่ถอยมาก่อนถอยมาตั้งหลักก่อน
ถอยไม่ได้ ถอยไม่ได้มันไหน
เออเดี๋ยวนะขึ้นนะขึ้นตึกให้งั้น
อ่ะ
รอก่อนนะ
มันเออไม่เป็นไรน้องแล้วเบอร์หนึ่ง
ตายด้วย
Enemy here!
เบอร์หนึ่งลงไปมั่วของเองป่ะน่ะน้อง
โอเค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 นี่นะ
เดี๋ยว
เอาได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ยัง
อุ้ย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 มันยิงใครวะ อุ้ยฝั่งนู้นบวกกันลืมเลยแน็ก ไหนไหนมันบวกกันลืมเลย
มันอยู่ไหนพี่ตอนนี้
ไม่รู้อ่ะ เอาอะไรวะ อ๋อเบอร์หนึ่งน็อก ช่วยไม่ได้เพื่อนเอ้ยอยู่ข้างบน มันยิงเพื่อนจากไหนวะเฮ้ยเฮ้ยปักเข้าไปไม่โดนอีกแน็กหน้าพี่ อุ้ยยังไม่โดนอีกใต้สะพานใต้สะพาน ใต้สะพานตัวนั้นเลยที่พี่ยิง
แล้วไหนขึ้นมามันหายไปไหนพี่
ไม่รู้ ใต้สะพานเลยน้องโหฝั่งนู้นก็สโมกกันลืมเลยคนดูกลัวขวายิงจังวะ ไหนไม่กลัวกลัวโปรที่สุด โอ้ฝั่งนี้ สนั่นเลยวะไอ้ดอกตกฝั่งไหนวะไม่ได้ดูด้วย อยู่ใต้สะพานอะมันเก็บศพเพื่อนแน่นอนอะเฮ้ยเฮ้ยนี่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 อีเอาไม่โดนอีกจัดการมันดิสวยสวยน้องสวย
เอาไป มาดิว่า
สวยงามครับ
โอ้ยพี่เอ็มเอ็มเคฝั่งนู้น
ฮะฮะโอ้
นี่มามาให้
ฝั่งไหนวะฝั่งนี้เหรอ โอ้เยอะจังวะ
อย่าอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์โคตรนัว
อุ้ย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  โคตรหนัวเลย นี่ผมอยากจะบอกทุกคนซีซั่นซีซั่นสิบเนี่ยไอ้ถ้ากดนอนถ้าวิ่งแล้วกดนอนเนี่ยมันจะพุ่งไปนะทุกคนนะ
ดูดิพี่ ใช่ใช่แม็กไปเก็บปืนก่อน
แต่ถ้าอยู่กับที่เนี่ยมันก็จะนอนเลยนะครับ
หาปืนไม่ได้กัน
เหมือนเราวิ่งแล้วนั่งด้วย
นัวศาสตร์นัวศาสตร์รัสเซีย
เดี๋ยวผมก็มาทำคลิปแยกให้ดูอีกทีหนึ่งนะทุกคนนะเก็บของดีกว่าทุกคนเซ็ตน่าจะดีอุ้ยดีจัดเลย
โอ้
อันนี้น่าจะซกไหน อ๋อเนี่ยมันเอา เอ เอ็กซ์ เพื่อนมาคุณดูโอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ของกันไปเลยนะครับตอนนี้
เฮ้ย
โอเคเก็บของเสร็จแล้วไปออกกันดีกว่าน้องไปพวกเรา let's go เลยลุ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 ย
ทางออกไว้อยู่ไหนพี่แป๊บนึงนะ
ทางออกทางออกอยู่ไหนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเฮ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยเมื่อโดนยิงไหนยิงมาแน็กอุ้ยอุ้ยเฮ้ยระวัง
นี่ทางออกไว้อยู่นี่ ไหนพี่
ไหนวะไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
อุ้ยอุ้ย
มันอยู่ตรง airdrop อะ
อืม
โอ้เราก็มาทางถูกซะด้วย
นี่ฝั่งนู้น
ไหนวะอยู่ไหนวะ
ต้นไม้บางนะอยู่ดีชุบได้ปะ
พี่หาไม่เจอ เดี๋ยวพี่หามันอยู่ชุบไม่ได้น้องเอ้ยมันล็อกรอแน่นอนอะ อยู่ไหนวะเชี่ยแม่งโอ้ยโอ้โหนัดเดียวเฮ้ย นัดเดียวเลยโหล เอาอีกแล้วปะเนี่ยก็ดู ฮะ
ไหนเยอะแจ้
อีกแล้วปะเนี่ยดู replay ดิ ใช่ปะวะแน็กน้อง โอ้โหไม่รู้อะไรไหนแต่ไม่รู้ว่ามัน
ไหนพี่ไหน
pro player อันดับหนึ่งหรือเปล่าวะดิ ไอ้ย่าเกมต่อไปนี่กูนั่งรอดีกว่าวะ
มันยิงเข้าหัวแน็กดังจึ๊ก จึ๊ก
รอ airdrop ตกดีกว่าแล้วก็ค่อยไปรอเปิด
แน็กใส่อวกาศเลย ยิงแม่นจัด
ไม่งั้นไม่ได้คลิปคุณดูดูทรงละ เฮ้ยใช่ปะวะคนดูคิดว่าใช่ไหม เหมือนมันจะรู้ว่าเราจะวิ่งขวาแล้วนะ อ่าฮะใช่ครับชัวร์อืมนัดเดียวอย่างนี้เออแม่งโปรจริงด้วยเชี่ยโอ้โห
รู้เลยใช่ไหม
what the fuck อะไรวะเนี่ยคุณดู
โอ้ย
โอ้โหกูละเหนื่อยเลย ไปแต่เกมต่อไปเนี่ยผมจะรอละเกิดปุ๊บผมจะนั่งรอเลยคุณดู
เอลี่ ในคอมเมนต์
เออเราจะนั่งรอละ
เล่นเบต้าปุ๊บได้อะไร
ไม่ได้เฮียอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะนั่งรอเลยรอ airdrop ตกแล้วค่อยไปเปิด ถ้าใกล้ก็วิ่งไปเปิดถ้าไกลก็ออกจบทุกคนไปไปดูเกมต่อไปครับเออ
ได้โปรนี่
รอบนี้เกิดตรงนี้ตรงไหนแต่ว่าโอเคเกมนี้ไม่ต้องเดินแล้วน้องเราจะนั่งรอเลย รอ airdrop ตกนั่งอยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหนรอแถวนี้แหละรอดูว่ามันตกตรงไหนทุกคน เดี๋ยวผมจะนั่งรอแถวนี้เลยนะ ครับ
Watch this location.
แต่นั่งรอกูฉีดยาแดงรอละ <laughs> รอดีกว่าเออนอนรอแถวนี้ไม่เป็นไรฉีดยาวิ่งตั้งไว้ให้ใช้ได้คุ้มเฮ้ยอ๋อบอทยิงเพื่อนโอเค
อ่านอนตรงนี้ก่อนนะ
เออแน่นอนรอแถวนี้ก็ได้
เราค่อยๆเล่นครับ
เนี่ยเห็นไหมคนดูเห็นไหมถ้าถ้าเราวิ่งนะนั่งเนี่ยมันจะสไลด์แบบนั้นครับเห็นไหม
อ๋อตะกี้นี่ที่ตัวเองตัวมันเนียนนะนอน
ใครที่ชอบนั่งยิงเนี่ยมันจะขัดใจหน่อยนะทุกคนนะ
ยืนนอนอยู่ในหลุมเลย
วิ่งวิ่งแล้วก็มันจะสไลด์ไง เออฟาร์มเถิดนี้ก่อนละกันมันปรับอะไรบ้างวะนอตทิกผมไม่ค่อยได้มาบ่อยนะทุกคนไม่รู้ map เหมือนกัน
นอนนั่งอยู่เลยเอาคลิปแอร์ดรอปสักคลิปนึงครับให้ดรอปสักคลิปนึงยังดี
อืมเออ เออเนี่ยคลิปนี้แหละเราเราต้องได้
อืม โดนดับเบิล
คลิปนี้เราต้องได้ละแม่งเจอโปรมากี่เกมยังมีอีก เยอะคนดู
Follow me.
ยังมีอีกเยอะครับสำหรับการเจอโปรอันนี้ก็
Understood.
นะก็จะไปเก็บแอร์ดรอปเนี่ยเอตาที่ในเจโปเออ
เปิดยังไงวะเนี่ย อ๋อ อ๋อเอามีดฟันอ๋ออันนี้อันนี้เป็นโซ่นะครับมีโซ่อันนี้
มันมีอะไร
เอามีดฟังเฮ้ยถุยเอามีดฟันมีของขยะอะไรพวกนั้นน่ะน้องไม่มีอะไร เออมันก็น่าจะปรับหลายอย่างนะครับทุกคนคือคือตอนนี้เนี่ยผมรอ
อะไรครับเนี่ย
map พื้นที่ต้องห้ามทุก map เข้าอยู่ทุกคนเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูนะครับว่า
รออยู่แอร์ดรอปตก
map ไหนเปลี่ยนไปบ้างแต่ตอนนี้เนี่ยมีทีวีนะครับที่เข้ามาหนึ่ง map เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ map อื่นเข้ามาครับเดี๋ยวจะทำให้ดูเรื่อยๆว่าปรับปรุงอะไรบ้างทุกคน
ตรงนี้แหละที่นอนแล้วก็
แต่เดี๋ยวคลิปนี้เราดู airdrop ทองก่อน <laughs> แต่รอบนี้ไม่รู้ว่าจะได้เปิดหรือเปล่าดีกลัวโปรอีกแล้วเนี่ยกับไนท์อ่ะ มันจะมีมันจะปรับท่านอนครับทุกคน
ทำเป็น ทำเป็นเกมที่มี
นี่เดี๋ยวผมทำให้ดู
แผนที่วงกลม
เหมือนสมมติคนดูนอนเองเห็นไหม
แผนที่เดิมแต่ก็ดูอยู่แล้วนะ
เห็นไหมนี่มันตะมันตะแคงแบบเนี้ย เห็นปะ ถ้าทุกคนหมุนกิ้งซ้ายกิ้งขวาหมุนได้ รอบตัวผมบอกเลยหมุนได้ทั่วหมดอะ ไม่ว่าจะหมุนไป ทางไหนอะหมุนได้หมดเลย
Enemy here. Understood.
นะเห็นน้องแน็กนอนปะคนดู อ่า airdrop ใกล้จะตกแล้วทุกคน
ของได้
เหลืออีกสามวิครับทุกคนใกล้จะตกแล้วอ่าตกแล้วไหนดูดิอุ้ยใกล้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 คนดูใกล้ๆเลย
ตรงไหน
นี่
Watch this location.
ตรงหน้าเราเลยเนี่ย
เฮ้ยสวยพี่รอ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 ไม่ต้อง
เออสวย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
รอรอเออรออยู่ละพี่รอแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวเราจะรอไปนะครับทุกคน
Watch this location.
เอาเพื่อนไปนี่หว่า
คือตอนนี้เนี่ยเพื่อนเขาบวกกันอยู่นะครับเอ้ยปืนลั่นอ่าเพื่อนเขายิงกันอยู่ครับทุกคนเขายิงกับตี้ไนท์เพราะฉะนั้นผมกับน้องแน็กเนี่ยจะไม่ไปช่วยนะ
Enemy here.
เพราะผมจะมาเปิด airdrop ผมจะนั่งรอตรงนี้แหละให้เขายิงกันไปนะทุกคนนะ เออบวกกันไปเลยเพื่อนเดี๋ยวผมนั่งรอเปิด airdrop เองไม่เป็นไรไม่รู้ไม่รู้ว่าโบอีกแล้วหรือเปล่าอย่าพูดดิผมพี่กลัวนะเนี่ยโอเคครับตอนนี้เสียงเครื่องบินก็มาแล้วนะทุกคนฮ่า
อะไรโอ้ยแล้วเหรอ
วิธีการให้ airdrop ลงไวๆเนี่ยเดี๋ยวทุกคนได้รับชมครับต่อไปนี้ รอมันตกลงมาก่อนนะครับผม ดีนะนั่งรอเนี่ยไม่มีใครมาเลยนะทุกคนนะ
ไวพี่
แต่ว่าตอนที่
Watch this location.
airdrop มันจะตกมา
ลงไวลงไว
เออเดี๋ยวพี่ทำให้ลงไว้ให้ดูน้องไม่ต้องกลัว แบบลงอย่างรวดเร็วอ่ะคือไม่ต้องนั่งรอให้นานน้องชาย มันเสียเวลามานี่ถึงเวลาละการทำให้ร่มมันลงอย่างรวดเร็วนะครับ ก็คือการยิงนั่นเองทุกคน ตอนซีซั่นเก้าเนี่ยผมก็เคยทำแบบนี้ให้ให้ทุกคนได้ดูอยู่ถ้าใครดูนะครับ จะหามุมอ่าเนี่ยได้ละ หายไหมยิงร่มเลยครับยิงได้นะร่มเนี่ยยิงได้ อ่าเจาะร่มไปครับเจาะร่มมันจะได้ลงไวๆแต่ก็ลงมาเห็นไหมโน่วืดมาแล้วมาแล้วอุ้ยกำลังมาฝั่งนู้นกำลังมาแล้วน้องแน็ก
ช่วงวะ
มิตี้กำลังมา airdrop ทองทุกคน ไหนไปเปิดดูดิอุ้ยเฮียอะไรวะ
เฮ้ย
มิตี้ใหม่มา ไปไปไปเดี๋ยวพี่เปิดเอง
อ๋อบอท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 พี่บอทบอทเพื่อน
อ๋อบอทเหรอโอเครู้เรื่องกระเบื้องแตก มาทุกคนเรามาดูที่เปิดได้เลยปะเนี่ย
สโมกแล้ว
อ๋อต้องรอร้อยแปดสิบวิด้วย
อ๋อ
โอ้โห
รออีกเหรอ
เออนึกว่าเปิดได้เลย ต้องรอนะครับอันเดี๋ยวเรานั่งรอครับทุกคน เฮ้ยอะไรมาวะเนี่ยเฮ้ยคน อุ้ยอีเหี้ยคุณน้องเลยแน็กจัดการมัน
ตายหมด
สวยสวย ตายปะเป็นไงน้องเป็นไงสู้ๆสวยสวยสวย
ตายสองแล้ว
สวยน้องตายสองมีแค่สองตัวดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย ดึงพี่หน่อยน้องชาย ตายสองเลยใช่ไหม ดึงได้ปะ ซ้ำมันเหรอ
ตอนนี้พี่นักไปทำก่อน
โอเคโอเคได้ได้ไปเลย
Enemy here.
ให้น้องแน็กไปซ้ำก่อนนะครับทุกคนนะ จัดการมัน จัดการมัน
Watch this location.
มาเร็วมาช่วยพี่หน่อย
ไหนอ่ะ
ไหนด้วยเออใช่ไหนคาหัวเลย อ่าดึงดึง
ไม่ได้วะ
ปักเข้าไป อุ้ยดึงไวอยู่นะใช่ไหมหรือว่าเท่าเดิมวะคนดูหรือคิดไปเอง
มันไม่ตายวะพี่
ไม่ตายอ่ะไม่เป็นไรค่อยซ้ำ
มันยังอยู่ไม่ตาย
โอเครู้เรื่องเดี๋ยววิฉีดยาเขียวเดี๋ยวเราฉีดยาเขียวรอ airdrop เปิดทุกคนแล้วไปลุ้นด้วยกันน่าจะใกล้เวลาเปิดแล้วทุกคนอ่าเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
อ่าปลดล็อกแล้ว
สวยสวย smoke ปั๊บเข้าไป
ทำชิ้น ขอช่วงไปสองชิ้นนะ
มา เรามาเออเดี๋ยวปีนี้ให้ มาดูกันครับทุกคนสี่ชิ้นจริงหรือเปล่า เฮ้ยหกช่องหกช่องสี่ช่องสี่ช่องครับทุกคนโอ้โหสี่ชิ้นทุกคน ใคร นี่เนี่ยผมบอกเลยว่ารวยจัดจัดถ้าได้สี่ชิ้นเนี่ยเอาไปน้องเอาไปเร็วเร็วเร็วหาที่เราไปเดี๋ยวจะมีโปรมายิงพวกเราอีก
โอ้สวย เฮ้ยวิ่งวิ่งถูของแดงได้ด้วยอ่ะเขียวอ่ะ
เออ เอ อสวยเลยเอ้ยโอ้ได้คนละสองชิ้นก็ดีนะทุกคนนะ
นี่ นอนหลับนะจ้า
อ่าเราได้แล้วจ้าเราได้คลิปแล้วจ้า
นอนหลับแต่จ้า ไม่หลับ
มานั่งแอบก่อนมานั่งโชว์ก่อนนะ ไหนเราเอามานั่งโชว์กันดิ
ตอนหลับแล้วจ้า
เอ้าเพื่อนคนนู้นตายแล้ว
Watch this location.
เรียบร้อยครับ มีตัวแน่นอน
Let's extract here.
เดี๋ยวเราไปรอออกเลยนะ เราไม่ไปช่วยเพื่อนละไหนมันตกก็ให้ตกไปนะ เราจะต้องออกให้ได้
พี่ก็ผมแบบ
โอเค เดี๋ยวมาโชว์ของแดงหน่อยไหนแน็กน้องเอาของแดงมาโชว์ให้คุณดูดูหน่อยสิ
ตัวคนเยอะ
อืม เอาแต่พี่โชว์ของพี่ก่อน
เราเข้าเฟซตั้งหน่อยสักอันหนึ่ง
สิงโตครับทุกคนชิ้นนี้ของผมสิงโตสิงโตกับรูปปั้น
ครับ ครับ
ไหนเอาของเองมาโชว์ดิ
เอาไปคอ
นี่ของน้องแน็กการน้ำแชร์นะครับ การน้ำแชร์ นั่นแน่ได้ทั้งไหนได้ทั้งของแดงสองชิ้นนะน้องแน็กอะ
มันมีกี่อันนะพี่
นี่ได้สร้อยด้วยสี่อันเลยมีอยู่
มีสวย
ในดรอปอะ
นี่สวยสร้อยคอไม่สวยว่ะ
อ่าของพี่ลูกปั้นน้องอีกชิ้นนึงอ่ะไปไปออกดีกว่า
มายิ้ม
ไปเดี๋ยวเราวิ่งออกเลยนะทุกคนนะไม่เสียเวลาครับตัดมาตอนที่วิ่งใกล้ถึงจุดออกแล้ววิ่งโชว์ของแดงหน่อยให้คนดูได้ดูอืมนั่นนี่สิงโตสิงโต
นี่อยากเจอชาร์จนะ
สิงโตมีรอยหิมะด้วยทุกคน ไปครับเดี๋ยวเราตัดไปตรงจุดออกกันเลยดีกว่าทุกคนโชคดีนะครับเกมนี้เนี่ยไม่เจอไม่เจอคนนะครับผมเพราะว่าเอ้ยไม่ใช่เจอคนเจอแต่ว่าไม่เจอโปรแล้วทุกคนก็ดีไปนะครับได้เปิดแล้วทุกคนได้เปิดให้คนดูได้ดูก็ต้องทิ้งเซตเพื่อนนะทุกคนนะต่อเพื่อนมีในก็ต้องทิ้งครับเพื่อคลิปที่เราต้องเอาให้ได้นะครับทุกคนเพราะว่าสองเกมนะเจอโปรโอเคทุกคนก็ประมาณนี้ของแดงมีสี่ชิ้นจริงด้วยนะทุกคนนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าไปกับที่ประจำก็แบ่งๆกันไปนะครับคนละชิ้นนะทุกคนนะแต่ว่าบอกก่อนนะครับค่าเซ็ตเข้าเนี่ยแสนหกนะทุกคนนะ
รวมทั้งหมดไม่ได้เกือบร้อย แต่ก็มีคลิปไอ้ที่แน็กดองไว้ไม่ได้ตัดเลยเดี๋ยวได้เก็บมานะ เท่ว่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ค่าเซ็ตเซ็ตที่เราใส่ไปเล่นเนี่ยแสนหกค่าเข้าสี่หมื่นห้านะครับทุกคน
นี่
ค่าเข้าสี่หมื่นห้านะค่าเซ็ตแสนหกนะทุกคนย้ำนะครับว่าแสนหกค่าเข้าสี่หมื่นห้า อ่าทุกคนก็ลองคิดดูเอาเองนะครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้ามานะครับในซีซั่นที่สิบทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิป AirDrop สมบัติทองสี่ชิ้นนะทุกคนนะก็สี่ชิ้นก็ใครสุ่มทีมเอ้ยใครสุ่มทีมไปก็ระวังนะครับแย่งของกันนะแต่ถ้าไปที่เดียวกันเนี่ยก็แบ่งๆกันนะจ๊ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวถ้าโปรมันหมดเมื่อไหร่เนี่ยผมก็มาทำให้ดูอีกรอบนึงนะทุกคนนะเพราะว่า คลิปเนี่ยมันยังอีกเยอะมันยังอีกเยอะมากแต่ว่าส่วนมากเจอโปรเออเจอโปรจนผมเนี่ยอารมณ์เสียทุกคนคือไปไม่ถึงมีคลิปนั้นคลิปเดียวแหละครับที่นั่งรอแล้วก็ไปถึงคือพยายามกับน้องแน็กมาสองคนนะทุกคนนะแบบ โคตรเหนื่อยครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมให้ดูช็อตไฮไลท์สำคัญสำคัญทุกคนแต่ว่าก่อนที่จะจบคลิปก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้จบไปแล้วขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายทุกคนจุ๊บๆ
คน ไอ้เหี้ยเหมือนโปรเลยพี่มันยังไม่เห็นตัวเลย โปร อ๋อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ของ ของใหม่หมดทุกอย่าง <laughs> เล่น มาไหนพี่ มาแล้ว ทีที ไอ้นี่ไหนกูวิ่งมันวิ่งซ้ายวิ่งขวาตามเลยวะ
อ้าว กูถอดไหน
เกมไป
ท้อเลย
อุ้ยไอ้เหี้ย ไม่เจอไหนหรอกพี่ ขวาพี่นั่นแหละแถวนั้นแหละ
เข้าหน้าพี่อะ
พี่ไม่ต้องแอบหรอกมันเห็นพี่อยู่แล้ว
ไหนพี่คาหัวอยู่เลยเปรต
เออของได้ก็เหมือนกันอะเอาเออ
เฮ้ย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  เอ็มเคแล้วเข้าบ้านเข้าบ้าน
พี่กำกำจัดโปกำจัดโปรวยเลย
อุ้ย เออ โอ้ โอ้พี่ เหี้ยแตกคู่เลย